สวัสดีค่ะทุกคนมาดามหมึกมาอีกแล้ว วันนี้นะคะจะออกเอ่อออกไปทำธุระข้างนอกเนาะพอดีเห็นว่าแบบวันนี้เอ่อมี snow ตกนะ snow วันนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะเม็ดใหญ่นะที่ที่เดนมาร์กวันนี้ snow จะตก ก็เดี๋ยวจะถ่ายเอ่อถ่าย snow ให้ดูนะคะเพื่อนๆ ไปดูกันเลย ตกค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ตกเยอะ เม็ดหนา เม็ดหนาเม็ดใหญ่ ต้นไม้ข้างทางที่เห็นเป็นสีน้ำตาลที่ เอ่ออยู่ตามข้างทางนะคะ เดี๋ยวพอหน้า summer นะคะ หน้าร้อนเดี๋ยวเขาก็กลับมาเขียวชอุ่มเหมือนเดิมนะคะ
Get more and more now.
Yeah. Yeah, very, very. I cannot see.
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ snow ที่เดนมาร์กจะรู้สึกว่าจะตกหนักกว่าทุกวันนะ วันนี้รู้สึกจะ เอ่อ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่เดนมาร์กที่ Kjellerup นะคะที่ที่มาดามอยู่วันนี้ หิมะจะตกค่อนข้างหนัก นิดหน่อย แล้วก็ เม็ดจะใหญ่กว่าทุกวันนะคะ ซึ่งทุกวันก็จะไปปลอยไปปลอยวันนี้ก็จะตกเม็ดใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะดูตื่นตาตื่นใจหน่อยนะคะสำหรับ ประเทศเดนมาร์กซึ่ง snow ไม่ค่อยตกมาสักปีสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยปีนี้ก็รู้สึกจะมี snow ให้ได้เห็นก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น นะคะ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม รับชมนะคะ ติดตามชมช่องของ ช่องของอามาดามหมึกนะคะ ยังไงขอบคุณทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย